ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแรนดอมกันนะคะสำหรับดวงชาวราศีมีนทุกๆท่านนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวมีนทุกคนนะคะ มาลุ้นกับพี่จิ๋วเลยนะคะ ว่าดวงชะตาของท่านนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะ ก็คือว่า ถ้าที่ผ่านๆมานะคะ ถ้าท่านยังไม่ได้ดั่งใจในเรื่องอะไรก็ตามแต่เดือนนี้นะคะ มีการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ในเรื่องของการงานที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ ท่านใดที่ตกงานก็จะได้งานนะคะ ท่านใดที่ทำงานอยู่แล้วก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ที่สำคัญมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของความมั่นคงในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็จะมีคนให้การช่วยเหลือนะคะ ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผู้ชายนะคะ ให้การช่วยเหลือทำให้มีความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ ทางด้านการงานนะคะ การเงินความรักสุขภาพนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ที่สำคัญเนี่ย ชาวราศีมีนทุกคนนะคะ ก็คือว่าค่อนข้างที่ว่าถ้ามีเรื่องอะไรเครียดๆอยู่เนี่ยก็จะสบายใจมากขึ้นนะคะ จะเจอทางออกผ่าทางตันของปัญหาได้นะคะ ในทุกๆกรณีนะคะ ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยจะมีความมั่นคง มีความสำเร็จสมหวังในทุกๆด้านนะคะ ภายในตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ ถ้าชอบใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ คอมเมนต์ติดตามให้พี่จิ๋วด้วยนะคะ สามารถพิมพ์รับคำพยากรณ์ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ติดตามค่ะ